สวัสดีเพื่อนๆชาวเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยทุกคนครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมเศรษฐีในอีเวนต์ รองเท้าโล่ดรอปหรือเรียกกันว่าโล่แลนนั่นเองนะครับ คลิปนี้ <laughs> ตอนอัดไม่รู้จะบอกตอนนี้อัดอยู่คิดอยู่เลยว่า เอ๊ะจะได้ไปลงไหมเนาะดูเพชรสิ จะลองทำกันดูครับว่าถ้าอวยเนี่ย เราก็จะทำเนาะแต่ถ้าไม่อวยเราก็จะไม่ทำ ไหนดูหน่อยสิโอ้ลูกบาสบาท50เพชร โอ้เริ่มมาก็จี้เต็มซะแล้ว ไปเคลียร์จี้กันหน่อยดีกว่าสัก100ช่อง อุ๊บเพราะว่าผมเปิดได้ A บวกอันหนึ่งใช่เมื่อกี้เปิดแพ็คฟรีได้ A บวกอันหนึ่ง มันต้องทำยังไงต่อเปิดแพ็คฟรีได้ A บวกอะเราก็ต้องไหล ใช่ไหม เราก็ต้องไหล บอกทำอะไรเนี่ยอันหนึ่งครับจี้เต็ม เราจะขายทิ้งกันเปล่าๆไม่ได้นะครับโอ้โหดูดิถุงข้าวเต็มเลย ไม่ได้แลกหรอวะ แลกไม่ทันครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นๆให้ผมไม่เคลียร์ก่อนวะบอกเอ้ยไม่เคลียร์ก่อนแล้วมาทำอะไรตอนนี้ ขอโทษด้วยครับทุกคน นี่จะเหมือนการ ทำให้คลิปเสียเวลามากขึ้น ผมไม่ตั้งใจนะ แค่มาขายนิดๆนิดหน่อยๆอย่างน้อยถ้าทำสัก 4-5 อันเนี่ยก็ยังดีสำหรับคนบางคนนะว่า เนี่ยจี้เต็มเราเอามาทำอย่างนี้ก่อนก็ดีนะครับดูว่าเรามี A พวก S เนี่ยเยอะไหม เราก็เอามาทำซะจะได้ไม่เสียเปล่า เนี่ย ทำเป็นอันนี้ S บวกไว้เพราะเราไงเรา S บวกเราต้องใช้ทุกคนอยู่แล้วครับ เนี่ยดีกว่าเอาไปทิ้งเปล่าๆนะ ใส่ไปให้มันแตกง่ายๆให้มันแตกเยอะๆดีกว่าเอาไปขายทิ้งไม่ได้อะไร ได้ทองกลับมายังไงต้องใช้เราก็ต้องใช้ทองเอานี้อยู่ดีแต่ตอนนี้ช่วงอีเวนต์เราก็ควรทำ อยากรู้ว่าแสงเอาไปทำไมเอาไปทำ S บวกได้นะครับ คงรู้อยู่แล้วแหละถ้าไม่รู้ก็มีคลิปสอนนะครับอยู่ข้างใน เราไปลุยกันดีกว่า เขาเราจะอวยไหม ป้าบอู่กล่องแรกก็ไม่มีแล้วอะ หรือผมลืมเปลี่ยนภาษาหรือเปล่าอะ ผมควรเปลี่ยนภาษาไหม เปลี่ยนภาษาดีกว่า อ่ะให้ดูก่อนสัก50เพชร100เพชรก็ได้อะ ไปภาษาอื่นกัน ไม่เลือกภาษาไหนดีภาษาจีนไหม ทุกคนเป็นกันหรือยังเอ่ยแต่วันนี้วันสุดท้ายแล้วนี่หว่า แล้วใครจะมาดูเนี่ยฮะวันสุดท้ายเนี่ย นั่นน่ะสิ แล้วตั้งนานคลิปไม่ทำ ก็เพชรมันน้อยอะ แต่ว่าตัวนี้มีมีเมียนนะ ถ้ามีเมียนเนี่ย โดดไปตึ้มเท่ๆเลยนะ แบบโลดรอประเบิดตึ้ม แบบพะโล้ยนง แต่ว่ากระจุยกระจาย โอ้โหภาษาจีนแรกก็พะโล้ซะแล้วไม่มีเลย ละทั้งหมดหน่อยสิเผื่อได้เพชร เราจะลองกันให้แค่ 1,600 นะครับถ้า 1,600 ไม่ได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ไปไหนแล้วไป แค่นี้ผมก็ไม่อยากไปต่อแล้วครับ พูดตามตรงแค่นี้ผมก็ไม่อยากไปต่อแล้ว นะคลิปนี้คงเป็นคลิปว่างเปล่าไม่ได้อะไร ให้เขาอีกกล่องหนึ่งถ้ากล่องนี้ไม่มี A บวกมา เราจะไปภาษาอื่น <laughs> การภาษาได้ผลจริงหรือเปล่า ไม่รู้ครับไม่ได้ผลหรอกได้ผลสิไม่งั้นทำทำไม ต้องได้ผลสิ เขาเรียกว่าไสยศาสตร์ครับ เกมนี้ทุกคนต้องเล่นต้องมีความเชื่อนะครับ คุณจะ เล่นอะไรไม่มีความเชื่อนี้ไม่ได้นะ เกมใช้ดวงอะ เกมเป็นเกมใช้ดวงอะ ไม่เคยเหรอตอนจะวิกเล่นบอกว่าดวง จะลายพิกตอรี่แล้วพึ่งดวงสิ ใช่ไหม ไป กล่องแรกก็ คุ้นๆนะ ดูสิเอสออกมา อย่างนี้ต้องเปิดได้เอสสักอันหนึ่งแล้วอะ ถึงจะดีใจ โอ้โห โอ้โห กดเพชรนำโชคก่อน มันไม่มีเสียงเลยเหรอ มันนิ่งๆอย่างนี้เลยนะ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรหน่อยเหรอ ผมว่าไม่ใช่อะ เปลืองเพชรแล้วเนี่ย ว่าตัวนี้ไม่ทำแล้วนะครับ เราจะให้ไปอีภาษากลับไปจีนอีกแป๊บหนึ่ง ป่านนี้เราควรมีสัก2 S เอ้ย A บวกสัก2อันแหละ ต้องได้สัก2อันแล้วที่สุ่มไปเนี่ย ถ้าไม่ได้ขนาดนี้ก็ไปเอ้ยแต่ไม่ให้ A บวกแค่8เองนะ แล้วในนี้ไม่มี กล่องให้อีกแล้วเหรอ นี่ไง โอ้โหเอามาพอดีกว่าเนาะ นี่อะไรอ่ะ เนี่ยเอาว่าเราพอดีกว่าเนาะ A บวก เอ้ย ต้องงี้ดิ เอาอีก ต้องบอกว่าแค่นี้มันจะพออะไรเนี่ย มี2อันนะครับ ขาดอีก6จะปิดไหมเนี่ย กับเพชร 3,000 กว่า โอ้โห นิ่งมาก ไป ว่าเราถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ไปหาอื่นดีกว่า ทำไมไม่กลับไปไทยบ้าง แต่อินโดนี่จบแล้วจะไปไทย แล้วถ้าไปไทยแล้วรู้สึกว่ายังไม่ได้อีก ผมจะเลิกแล้ว และคลิปนี้ก็จะมีการเกิดขึ้น ทุกคนจะอดดูคลิปนี้ เขาจะดูกันไหม เขาไม่ดูหรอก เขารอดูปิดตัวพวกออนพวกนี้ใช่ไหม ถ้าพรุ่งนี้ไม่ใช่ตัวประจำเดือนผมก็ไม่ทำหรอก ต้องตัวประจำเดือนเท่านั้นนะพรุ่งนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวประจำเดือนก็ไม่รู้ทำทำไม รอตัวตึงๆดีกว่า เนี่ยจี้ประจำเดือนก็มาแล้วเนี่ย รองเท้าโล่ ยัง ไม่โผล่ ไม่โผล่ A ไม่โผล่ ไม่โผล่ S บวก S บวกต้องเข้าแล้วนะ เราไปดีกว่าไหม พอ พอดีกว่าครับทุกคน ที่เราคงไม่ปิด เป็ดน้อยมาก ไม่ตามหรอก ไม่เอาหมดตัวหรอก ใช่ไหม ไม่เอาหมดตัวหรอก ไม่ให้ก็ไม่เอา ไม่ง้อด้วย ดูสิ จี้เต็มแล้วอะ พักดีไหม อีเวนต์ 3แล้ว บอกว่ามันดูไหลใช่ไหม 4แล้ว A บวก4แล้วนะครับ ยังให้ไปวัดไปวาหน่อย ขาดอีกครึ่งทาง มันละครึ่งทางแล้ว ก็แปลว่าตรงองค์ประกอบใช่ไหม เรามาครึ่งทางแล้วครับ แปลว่าองค์ประกอบครบ ไป อ้าว นิ่ง โอ้ มาอีกดี มาอีกดี มันมาแล้ว มันไปแล้วล่ะ มันไปแล้วล่ะ 5แล้วครับ 6 7 8 อีก3มันเอง โอ้โห ไม่ทำได้ไงอย่างเงี้ย ใช่ไหม เฮ้ย มันดิ เขามาหลอกแล้วก็จากไปอ่ะ โอ้โห เคียงเหลี่ยมเลย ไม่ทำแล้ว เราเล่น ทำก็ได้ แต่ไปภาษาอื่นดีกว่า เออ ได้ไปกล่องหนึ่งฟรีไว้ เอามาอีก ผมว่าเราได้ทำแล้วครับ อีเวนต์นี้ ไปอินโดดีกว่า เราจะไปทุกอาเซียนเลยครับวันนี้ ยกเว้นอังกฤษครับ อังกฤษไม่อยู่อาเซียน เราไม่ทำ ไม่ไป <laughs> เราไปภาษาอาเซียนครับ อย่างนี้ต้นคิดต้องบอกว่าอะไรอะ นี่ฮาว นี่ฮาวก็ไม่ใช่ นี่เป็นคนอินโด คนอินโดเขาทักทายผมว่าอะไรอะ รู้กันไหม รู้กันไหมครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ มีใครดูถึงช่อนนี้หรือเปล่าเนี่ย ปั่นที่กอไปถึงตอนจบแล้วมั้ง โอ้โห พระเจ้า ผมจะหา A จากไหนอ่ะ ทุกคนผมจะหา A จากไหน ฮะ ผมจะหา A ธรรมดาจากไหน อีเวนต์นี้เขาได้ A ธรรมดากันน้อยใช่ไหม ทุกคน กลับไปไทยดีกว่า รู้สึกไทยเจ็บออกเยอะ <laughs> หรือเปล่า แล้วผมจะหา A ธรรมดาจากไหนอ่ะ ถามจริง รู้แหละเพชรน้อย แต่ผมจะหา A ธรรมดาจากไหน ผมเติมเหรอ ผมก็รู้ว่าข้าวยากหมากแพง เอา A ธรรมดาหน่อยไอ้มันอยู่จุดที่แบบขอ A ธรรมดาครับ ขายตัวกันก่อน แล้วผมจะหาโอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วผมจะหา A ธรรมดาจากไหน เออ อันเนี้ยภาษาไทย A ออกดีไหมเป็นไง เป็นดั่งแผนที่ผมวางแผนเอาไว้ สุดยอด คือมาหา A ในไทยเนี่ยไม่ผิดหวังเลย ว่า A A บวกออก เออโหภาษาไทยนี่ ไม่ผิดหวังจริงๆ 9แล้วใช่ไหมนะใช้12ป่ะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12ใช่10 11 12ขาด A 3อัน ถ้าได้ A อีกอันหนึ่ง จะไปอินโดต่อ ไปเขาเหลี่ยมแล้วเขาไปแล้ว อีกกล่องหนึ่งให้มาออกไปแล้วนะ ไป จีนดีกว่า ไปแล้วอินโด ขัด A 3อันครับ A บวกนี่ อันไหนจะมาก่อนทุกคนเดากันสิ ตั้งชื่อคลิปว่าอะไรดีโอกาสสุดท้ายสำหรับการหาอันนี้หาจี้รองเท้าโล่ดรอป ฝากให้ดูเป็นแนวทาง ดีไหม โอกาสสุดท้ายสำหรับหา จี้โล่ดรอป โอ้โห จีนนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆเลยวะไม่เอาดีกว่าไปดีกว่า เพชรจะหมดแล้ว ไม่เอาเก็บลัคกี้ไว้ด้วย พูดอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกไปไทยดีกว่า ไปหาเอธรรมดาก่อน เอบวกป่านนี้ครบ แล้วกล่องฟรีเขาไปไหนเนี่ย แล้วผมทำวันนี้แล้วผมจะใครจะดู แล้วผมทำวันนี้แล้วใครจะดู ผมอยากรู้ว่าผมทำวันนี้แล้วใครจะดู แล้วเขาไม่คิดจะทำมาให้เลยเหรอ เอธรรมดาอยู่ไหน ไม่แจกลูกเต๋าก็อัพไปแล้วนะครับ เราดู18ชั่วโมงเองอุ้ยกดผิด โอ้ A ธรรมดา A บวกครบแล้วครับทุกคน ผมจะ R A ธรรมดาจากไหน A ธรรมดาจะหาจากไหน ไอเซงกระบวยเอ้ย โอ้ย A บวกล้นทุกคน A บวกล้น ของฟรีก็ไม่มีแจก โอ้ no เท่ากันเลย โอ้ no แลกแม่งเลย โอ้ no ขาดเอธรรมดาทั้ง3อัน ในนี้มันจะมีให้ไหม ไป โอ้ย แพ็คหลอกจะไปซื้อทุกคน เอธรรมดา โอ้ ไม่ โอ้ เอธรรมดา1แล้วครับ เอธรรมดา มีใครเป็นเหมือนผมบ้าง ไหนอ่ะ คนอื่นไหนเขาบอกว่าหมดตั้งเยอะไม่ได้ A บวก เอ้ย ขาดอันเดียวทุกคน Only one Only one Oh my god A บวกผมเกินมา โอ้โห 6 อันแล้ว A บวกเกินมา4อันแล้ว ผมจะหา A ธรรมดาจากไหน ปิดแล้วครับทุกคน เอ ปิดแล้วครับทุกคน เอ หมดไปเท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ เย้ ปิดแล้วครับทุกคน เฮ้ ปิดแล้วครับทุกคน เอ แล้วใครจะมาดู เขาคงปิดกันหมดแล้วแหละ ยกเว้นกูเนี่ย ใช่ไหมครับ ยกเว้นผมแบบ เอ้ย ตั้งนานทำคลิปอะไรตอนนี้วะ ก็เพชรมันไม่มี <laughs> นี่ทำอีเวนต์มานะ อย่าลืมทำกันนะครับ อีเวนต์เนี่ยเล่น 20 กว่าตา เล่นตาเลือกเลยนะ เย้ เรามาดูของกันครับ ของในนี้โชคดีมากนะครับ เขาแจกเรือผี แจกแหวน แจกหมวกเกี้ยว ของเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เนี่ย มีเรือผีได้เปอร์เซ็นต์ได้ง่าย แหวนก็ได้ง่าย ตำรวจก็ได้ง่ายเนี่ย มี3อย่างเนี่ยได้ง่าย ได้เรือผี ไม่ก็แมว นี่ รถเรือผีแมวจะได้แค่นี้ อุ้ย ได้หมวกเกี้ยว เย้ เนี่ย ได้ทุกอย่างเลยเป็นเรือผี แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรครับ เย้ ปิดแล้วค่ะ เฮ้ย ทำไมมัน ได้ X ทุก2ครั้ง แล้วมันจำกัด3 แล้วใครจะหา3 มันเอา4 มึงจะให้กูหา6ทับ บ้าหรือเปล่า นะ เจียมกับบ้าอัปเป่า เย่ปิดแล้วครับทุกคนเวทเหลือ500เลย จนเบย แล้วจี้อยู่ไหนนี่ หมวกเกี้ยวก็ได้ มองมาหาไม่เจอ วู้ หมวกเกี้ยวน้อย แล้วรองเท้าอยู่ไหน ทุกคนคงเห็นแล้วใช่ไหม แต่ผมไม่เห็นนะ มันอยู่ไหนวะ โอ๊ย มาไงเนี่ย เจอแล้ว โอ้โห ดูสิดาว ยืนดาวกระจายยังอยู่เลยอะ ไม่ขายไปวะ พวกอย่างเงี้ย โอ้โห ทุเรียน โอ้โห เห็ดพิษ ทันกันไหมครับเนี่ย มีผู้เล่นหน้าใหม่บ้างไหมเนี่ย เย่ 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 ช่วงนี้หมวกเกี้ยวดีนะครับ เหมาะสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่เลย เพราะว่าตอนนี้อัสลันเขากำลังมาบุกเมือง ซึ่งอัสลันไม่มีเจาะโล่ อัสลันก็ดึงไปเถอะ ดึงหน้า ดึงแบบเหงื่อตก ดึงจนเหงื่อตกเงินไหล แต่ก็อย่างว่าครับ เราสุดท้ายเราก็เดินไปตกอันนั้นก็อยู่ดี เดินไปตก น้ำแข็งอัสลัน จะรวมทำไมอะ อัปเกรดก่อนสิ เย่ปิดแล้วทุกคน วู้ วู้ ปิดไปแล้วสำหรับรองเท้า โล่ดรอป S บวก ถามว่าเปอร์น้อยไหม ไม่น้อยนะ ติดดีไม่รู้จะดียังไงแล้ว แบบตกไปตู้ม ตกไปตู้ม โดดตุ้มตู้ม เย่หมวกเกี้ยวอยู่ไหน เย่ เย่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  เป็นไงบ้างครับสำหรับการสุ่มอีเวนต์วันนี้ ทุกคนปิดกันหรือยังเอ่ย ปิดกันแล้วอย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะ ปิดกันเท่าไหร่ ผมว่าทุกคนคงปิดน้อยกว่าผมแน่ๆเลย ใช่ไหม ขอให้ทุกคนปิดน้อยกว่าผมนะ สำหรับคนที่ยังกำลังดูอยู่และเป็นกำลังใจ ผมจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนปิดเกม ปิด อีเวนต์โล่ดรอป กันอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ขอปิดกันอย่างมีความสุขนะครับ วู้ แบบวู้ โอ๊ย ลืมปิดลูกเต๋า ลูกเต๋าได้ A ธรรมดาด้วยนะครับ ถ้าใครขาด A บวก แบบเรา แบบผม แต่ผมทำไปแล้ว แบบวู้ เย่ บ๊ายบายทุกคน ขอทุกคนปิดอย่างมีความสุข เย่